สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับพี่อีกครั้งนะครับ ในเกม Zombie Frontier สี่ นะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นกันต่อในส่วนของ Event The Ice Invitation นะครับ จริงๆพี่อัดไว้แล้วแหละ แต่มันหลุด อืม ก็เซ็งๆอยู่เหมือนกันนะ แล้ววันนี้บัฟก็ดีนะ ปืนไรเฟิล ใส่อะไรดีกว่า ไม่ได้แล้วนี่วะ ตันแล้วเอาไป เราก็ไปลุยกันเลยครับ มีสิบใบก็ใส่ให้หมด <laughs> ของ เฮ้ย ชิบหายแล้วกู ลืมใส่ไอเทมอีกแล้ว รู้สึกแมปนี้กูคุ้นๆนะ ว่าแม่งจะเฮี้ยแล้วเนี่ย เอากู มี screamer เปล่าวะเนี่ย โอ้โห ว่าน่าจะใช่ว่ะ โอ้โห โอ้โห เฮ้ย จะอะไรเยอะแยะนักหนาวะเนี่ย โอ้โหเฮ้ย Spitter มันเยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย เอ้ย แล้วอะไรมันอยู่ข้างหลังกูวะเนี่ย ทำไมเลือดมันยังลดอยู่ตลอดเลยวะ เดี๋ยว เดี๋ยวนะ โอเค ไป น่าจะได้อีกสัก ระดับหนึ่ง ก็น่าจะระดับสุดท้าย ตอนแรกพี่อัดยาวเลยนะ อืม แม่งหลุดเฉย เหลืออีกไม่กี่ด่านนี่เซ็งๆอยู่เหมือนกันพี่ โอ้โห เหี้ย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 แหละ ดูว่าพี่แบบเพิ่มเลือดแบบอัพไปบานเบอร์ ขึ้นมาเป็น สี่ร้อยสามสิบเก้า เอาทำไมมันรู้สึกกูมันกระตุกกระตุกไงวะเนี่ย เออ อะไรอยู่ข้างหลัง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห มัน มันบังคับยากจริงเว้ย เดี๋ยว บักแดกมาวะเนี่ย เดี๋ยวปรับสโคปแป๊บ เอ๊ะ เฮ้ย เดี๋ยวกูว่ามันต้องมีอะไรตกค้างนั่นไง กูว่าแล้วจะ กำลังปรับสโคปอยู่พอดี อือ เออ ใจเย็นพี่ ใจเย็นพี่ได้ทุกคน อือ นั้นเซ็งมากเล่นไปหลายด่านเนี่ยบัฟมันก็นี่ได้บัฟตัวนี้เหมือนกันก็ นี่ก็ใกล้หมดเวลา <laughs> มาปั่นตอนเช้าเอา เมื่อคืนพี่ง่วงมาก ง่วงจะไม่ได้ทำอ่ะอืม โอ้ยด่านเฮียนี่ละกูละโคตรเกลียดเลยเดี๋ยว ไอ้แคบๆอย่างเงี้ยมันมีความเป็นได้สูงไงว่าจะมี screamer นะ เอาเอาแม่งแม่งแม่งเอาแล้วรวนแล้วกู เอาเฮ้ย ไอหมาน้อยหอยเสียบอะไรเนี่ย มันสโคบมันกระตุกกระตุกไงไม่รู้ ข้างหลังกูว่ามีส้นตีนอะไรมารอรับกูแน่เลยเนี่ย อ๋อยังดีไม่ใช่ นั่นไงกูว่าแหละกูเห็นแล้วเดี๋ยวไอ้เชี่ย หลบให้ไว หมดยังวะโอ้โห แม่งเชี่ยจริง เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับขอทำธุระแป๊บ โอเคเราก็มาต่อกันต่อครับมา สุดท้ายแล้วเนาะ ตัวหมด ผมไม่เกี่ยวกับตัวช้างนะคนละเรื่อง นี่ฮะ มันโดดแน่กูว่าแหละไอ้เหี้ยเฮ้ยลาน้ำแข็งลาน้ำแข็งเฮ้ยไม่หานะเว้ยเฮ้ย ไม่หาลาน้ำแข็งโคตรเกลียดเลย เฮ้ย โอ้ยเชี่ยเชี่ย โอ้ยลืมดู อืม เอาอีกแล้วกูละโคตรเกลียดท่านี้ของมึงเลยไอ้เหี้ย อย่าอย่าอย่ามายุ่งกับกูนานโดนเลย ไอ้ท่านี้มัน จริงมันสไลด์หลบได้นะแต่ว่ามันจะลดเลือดเราไปเรื่อยสังเกตนะครับลดไปเรื่อยๆเลยนะเห็นปะ โอ้โหยังไม่ไม่เฮ้ยมึงอย่าแช่นานวะให้เจ็บเจ็บเจ็บแต่ โอ้โหเชี่ย แม่ง เมื่อกี้ถ้าไม่ติดโดนเหยียบน้ำแข็งนี่ก็ไม่โดนนะอืม จะลดเลือดเยอะด้วยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเกลียดที่พื้นน้ำแข็งจริงๆ พอพื้นน้ำแข็งมันทำให้เรา เราแม่งพื้นอย่างฟ้างอ่ะไอ้ห่า จะฟ้างไปไหนวะควย โอ้โห โคตรเกลียดอีพื้นน้ำแข็งนี่เลย เอ้าแม่ม มันทำให้เรากระโดดหลบไม่ได้นี่แหละ เอาอีกแล้วพื้นน้ำแข็งเล่นกูแล้วไหมเนี่ย ไอ้เชี่ย อะไรกับกูนักหนาวะเนี่ย พื้นมึงจะฟ้างไปไหนวะ โอ้ย รู้สึกมัน skill มันขี่รัวๆเลยนะเนี่ยเอาอะไรวะเนี่ย แล้วแม่ง ไอ้วงนี้ก็ตามติดเป็นเป็นชีพจรรองเท้าเลยนะมึง นะ เกลียดในพื้นน้ำแข็งจริงมันทำให้เราสลบสไลด์ไม่ได้นะ อือหือลานน้ำแข็งจะฟ้างไปไหนวะเนี่ย นี่แม่งก็ อย่าสักทีดิ รำคาญเหลือเกิน โอ้โหแม่งเลือดแทบไม่ลดอะ เลือดมันจะเยอะไปไหนวะเนี่ย อือหือ ไอ้ติดพื้นน้ำแข็งเนี่ยเลยที่น่ากลัว อย่างอื่นไม่ค่อยเท่าไหร่นะพี่ว่า เอาเอาเฮียเฮียแม่งเล่นแล้วไหม เชี่ย อือหือจะสไลด์ไปไหนนักหนาวเนี่ย สักทีดิเอามา เฮ้ยมันไกลจังวะ อือหือ สักทีนี่เอามา ข้างไปไหนวะเนี่ย โอ้โหไอ้ห่า ไอ้ไอ้ ไอ้โหดไม่ว่านะแต่แม่พื้นน้ำแข็งมันจะฟางไปไหนวะเนี่ยรู้สึกหลังๆมันฟางเยอะมากเลยนะ เดินหลบยากอ่ะอืม เดินเหยียบบนพื้นน้ำแข็งมันทำให้เราสไลด์ไม่ได้ พอสไลด์หลบไม่ได้ก็โดดเต็มๆ ถ้าถามเวลาเล่นใครจะมานั่งมองหาพื้นอยู่ว่าไอ้เวร เฮ้ยกวนตีนจริงๆอืม เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ